เยอะ
น่าจะมา
ไปป่ะไปป่ะไปป่ะ
เยอะไหมมีใครยังไม่มาอีกมีใครยังไม่มาเยอะไหม
ผมเยอะให้นะผมเยอะให้
มึงทำอะไรยังไม่มาทำอะไรจะอยู่ไหน
เยอะมากเยอะมากเยอะมาก
มาแล้ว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 
มาแล้วนะปะนะปะนะกลุ่มใหญ่ไปกลุ่มใหญ่ไป
ตรงมาเลยนะเลยสามท่อมาฝั่ง
เอ้ย EMP อย่าลืมนะ ปัจจัยหลักนะมึงเอาศพออกนะ
มาผมนะ
เอามาต้องช่วยเพื่อนพี่
ไว้ยื้อไว้นะ
มาแล้ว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 
เยอะเยอะเยอะเลยเรามาเยอะ
ไม่
เยอะเยอะมึงไหวเว้ยมึงไหวแค่นั้นเอง
ไม่
ไหวเว้ยพี่ไหวเว้ยแก้เกมหน่อยเว้ย
เนี่ยอีกเกือบ2 ชั่วโมงเนี่ยกูขอนะเว้ยเวลาได้อุ้มอ่ะมึงอุ้มกันคันละเคสได้ปะเวลามึงหลุดทีเดียวมึงจะได้หลุดแค่คนเดียวเว้ย
เออขออุ้มตึงๆด้วยนะ
ข้าอุ้มอยู่
มันไม่มีใครหลุดหรอกถ้ามึงไม่ไฟอ่ะมันเมื่อกี้คือเพื่อนมันเติมไม่ทันเว้ยกู
มา refresh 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 เอาใหม่ไม่เป็นไรพลาดแล้วพลาดแล้วมาไปตรงไหน
มาแล้วมาแล้ว
โอเคปืนเขาเยอะนะปืนเขาเยอะนะโฟกัสปืนนะ
เลนซ้ายเลนซ้ายเพื่อนเลนซ้ายเลนซ้ายเลนซ้าย
ไอ้ฟ้ามี EMP อยู่ป่ะฟ้า
สะพานเลย
มันหนีหมดแล้วว่ะพี่หมดแล้วหมดแล้วนะมีที่ใครอีกปะ
เดี๋ยวพี่เอง
มีผมมี
เอออย่าลืมปักนะ
เอาเลยลืมตามเอาเลย
เจอเคสสองเคสสองเคสสองเคส
ตรงไหนพูด
ไม่ได้จับมันนี่แท็กอ่ะ
เฮ้ยพี่ไม่ต้องเอาไหมเอาเคสที่มันมีห่อไหมตามเคสบอสบอสอยู่ไหนบอส
ไอ้มากลุ่มใหญ่มากลุ่มใหญ่มาชนไม่ต้องตามเคสชนเลยชนเลยไม่ต้องตามเคสแล้วมึงชนก่อนเลย
ใครอยู่ข้างล่างขึ้นไปบนสะพานนี่ใครอยู่ข้างล่างขึ้นไปบนสะพานใครอยู่
เฮ้ยหน้าแดงมาตกหน้าแดงมาตกกูยิงมัน
ไปหน้าแดงได้ป่ะ
หน้าแดงมาตกหน้าแดงมาตก
นั้นเราไปโฟกัสตรงหน้าแลนแดงหน้าแลนแดง
หน้าแดงหมดนะฟังนะไปหน้าแดง
นะถอยมาหน้าแลนแดงมาหน้าแลนแดง
หน้าแดงไปหน้าแดง
เฮ้ยเพื่อนเราหลุดเพื่อนเราหลุด3 คันอะ
กลุ่มใหญ่
ตะแกรงอะ
ไม่มึงมาได้ไหมมึงมาได้ไหมตรงตะแกรงอ่ะเออมาได้ก็มาเลยมา มาเออมึงมารวมตรงนี้เลยรวมตรงนี้เฟสเลยเฟสรอเฟสรอเฟสรอ
ขอปืนคนนึงอยู่หลังบ้านเขา
ไปเอาศพไปเอาศพ
ตรงไหนตรงไหนเมฆ
โหลมันเติมอีกสองมันเติมอีกสองเห็น
ตรงไหนวะ
กูสามารถ
เอาเลนแดงเลนแดงเลนแดง
มึง EMP ปักได้ป่ะ EMP ปักได้ป่ะ
มึงไฟเลย
สามแยกดิเพื่อนลงสามแยก
มึงไอเมฆเมฆมาได้ไหมเมฆ
หลุดแล้วผมหลุด
เพื่อนลงสามแยกนะเพื่อน
เฮ้ยลงสามแยกลงสามแยกให้ได้ศพมาแล้วออกก่อนเลยเอาศพมาแล้วออกก่อนเลย
ผมรอดแล้ว
โอเคมารวมกับเพื่อนหน้าแลนแดง
ใครมี EMP ปักให้หน่อยได้ป่ะ
มีอีกป่ะ
EMP นะ
เนี่ยเลยมาดิลุงเขาจะวางลุงเขาจะวางมาเลยลุงเขาจะวาง
มาช่วยเพื่อนอยู่ในโต๊ะมาช่วยเพื่อนอยู่ในโต๊ะ
สามแยกกับเพื่อน
แดงเอาดีเอามันดีเอามันดีไปกูซ้ำเองเนี่ยซ้ำนี่ลุงเอง
เฮ้ยเอาโหลในซอกในซอกใน
ออกกูปักออก
ปืนมันอยู่หน้าสะพานเลนแดงอ่ะ
อยู่ไหนครับมีใครมารับได้ไหม
ที่ไหนที่ไหน
เอ้ยเดี๋ยวผม เผาได้ไหมครับ
เฮ้ยไม่ได้แล้วมึงไม่ได้ไอ้ใครอยู่ตรงไหนอ่ะมึงลองพูดดิเผื่อคนเพื่อนอยู่ใกล้ๆต้องมาเติมนะเพื่อนไฟใหญ่อยู่นะ
ต้องมาว่ะต้องมาเพื่อนต้องมานะต้องมานะต้องมานะเพื่อนต้องมานะ
ตามรถอยู่อ่ะตรงนั้นอ่ะมารับกูหน่อยดิ
ตอนลงมาไปตอนลงมา
วิ่งขึ้นมาวิ่งขึ้นมา
ส่งไอ้นั่นแล้วก็มารับกูด่วนเลย ไปส่งไอ้นั่นแล้วมารับกู
นี่ไฟอยู่ไหนผมเพิ่งรอดอ่ะ
อยู่ไหนครับอยู่ไหนอยู่ไหนเดี๋ยวไปรับ
ผมได้แล้วไฟอยู่ไหนอ่ะ
ปืนขาดนะปืนฮัลโหลบอสบอสปืนอยู่ตรงข้างๆอะไรแดงอ่ะบอสมันยืนแอบอยู่อ่ะ
ขวามือขวามือ
ล่วงแล้วล่วงแล้วล่วงแล้วมาเอา
อะไรแดง
มาเลยกลางโดนหน่อยมาเลยกลางโดนหน่อย
มันแอบที่ไหนวะมันแอบที่ไหน
ไปแล้วบอลไปแล้วมารับกูหน่อย
กูจะได้ส่งกูจะได้ส่ง
ไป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 
ตรงอะไรแดง
มาเติมได้ป่ะไหวเลยนะเว้ย
ปืนมันยิงฟรีอ่ะตรงไอ้ฟรีอ่ะ
เยอะมากเยอะมาก
ยิงมันยิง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 
มันยิงฟรีจัดเลยมันยิงกดไอฟิล์มอยู่มันยิงกดไอฟิล์มอยู่
ไอ้เกียวขึ้นมาตำรวจไปช่วยแล้วเกียวขึ้นมาเกียวขึ้นมาขึ้นมา
เพื่อนโดนห่อในแลนเพื่อนโดนห่อในแลน
พี่เวสพี่ไม้พี่ไม้พี่ไม้ของหลุนปิดพี่ไม้พี่ไม้พี่ไม้
โดนห่อออกในแลน
ออกในแลนในแลน
ออกแล้วโดนออกไปแล้ว
ขึ้นได้ปะมึงขึ้นได้ปะ
มาอีกปะจะไหวแล้วไหวแล้วไหวแล้ว
ไหวไหวไหวรีบเข้ามารีบ
หน้าแลนหน้าแลนปืน
กูอยากขึ้นกูอยากขึ้นอยากแอบบนได้ปะ
บอลยิงกูหน่อยบนแท็กแดงบนแท็กแดงยิงกูหน่อยแท็กแดง
ทางเข้าอ่ะปืนมันยิงฟรีอยู่นะโหลเพื่อน
มันแท็กแดงมันแท็กแดงโดนปิดโดนปิด
ไหวไหวพี่ไหวไหวไหว
มันยังเกิดเยอะพี่กลับมาหลังไฟเราหน่อยกลับมาหลังไฟเราหน่อยหลังไฟเรามันชุบเยอะมาก
กูกักศพนะกูกักศพอยู่นะ
ตัดซ่อมเหมือนกัน
เฮ้ยหาปืนมาแก้หน่อยไอ้ตรงรั้วแลเลยตรงรั้วแลเลย โดนกดอยู่
กูออกมาสามแล้วกูเอาศพออกมาสามแล้วกูศพออกมาสามแล้ว
ส่งห่อมาหนึ่งเพื่อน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 มาหนึ่ง
กูออกมาสี่กูออกมาสี่พี่กุ้งกูออกมาสี่
ข้างหลังข้างหลังข้างหลังลงตัวนึงข้างหลังตัวนึง
ไหวป่ะไอ้ศพออกมาสี่แล้วเนี่ย
ไหวไหวไหวในไฟไหวเลยคือแล้ว
กูเอาสี่แล้วไหวแล้วไหวแล้ว
มามามาดิมาดิมาดิมามามา
ไม่ต้องยิงไม่ต้องยิงมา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 
พี่เกต
ว่าไงบอสว่าไง
ปืนมันอยู่กลางไฟ
พี่ขึ้นรถดิพี่ขึ้นรถดิ
มีดโฟกัส
พี่ถือไว้หน่อยพี่เกตถือหน่อยพี่
หน้าแลนเลยหน้าแลนเลยมาแล้วกูมาแล้วกูมาแล้ว
จัดเลยไอ้เหี้ยเล่นไม่ได้เลย
คาสิโนไม่โดนออกมายิงให้หน่อยยิงให้หน่อย
ยิง
ยิงแล้วยิงแล้วยิงแล้วเออชุบตามีปืนในแลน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 สองตัวปืนในแลน
ปืนในแลนปืนในแลนปืนในแลนไปในปืน
ปืนในแลนสองตัว
เข้าตายแล้วเข้าวอตายแล้วเข้าวอบอกเพื่อนตายเข้าวอ
ปืนในแลนปืนในแลน
ไปด้วยดิดันไปช่วยกูหน่อยดิในแลนเลยในแลน
ในแลนในแลนในแลนทะลุไปช่วยเพื่อนหน่อยทะลุไปช่วยเพื่อนในแลนหน่อย ตรงนี้เยอะไปตรงนี้เยอะไปตรงนี้เยอะไป
ไม่ต้องไอ้เจ
ตรงนี้เยอะไปไปช่วยเพื่อนในแลนหน่อย
ไหวแล้วไหวแล้วไหว
มาโดนแล้วบอสพี่เปลี่ยนมีดบอส
มันหนีนะมันหนีแล้วนะมันหนีแล้วนะมันหนีแล้วนะ
ตึกนะลองหาเพื่อนตามตึกกันนะพี่
เจอสวย
ฮัลโหลดูในแลนด้วยพี่มันเอาศพเพื่อนไปซ่อนในแลนอ่ะ ดูตามแลนหน่อย
เฮ้ยมึงหาเพื่อนที่เพื่อนอื่นเก็บศพตามเขาตาม
ตอนได้นะ
ดูในตรงในซอกอ่ะซอกแลนอ่ะพี่ดูหน่อย
โดนห่อแล้วออกไปนะ
ยิงให้เพื่อนหน่อยพี่เกต
ในซอกมันเยอะพี่เดี๋ยวมันเกิดนะเอาสบองเอาสบองก่อน
ตรงไหนตรงไหนตรงไหน
พี่เกตพี่เกตพี่เกต EP หมดพี่
ในซอยที่ผมมองน่ะในซอยเห็นไหม
ทำเลยทำเลย
ก็ซ้ำอยู่
เอาเพื่อนกดอยู่เพื่อนกดอยู่นั่นเอาศพบอกเอาศพบอกมาศพบอกมา
กูทุบแล้ว
ศพบอกตรงกลางเลย
ย้ายศพย้ายศพ
เพื่อนเข้าวอกันหน่อย
บอกแล้วบอกแล้วบอกแล้ว
เอาศพมาไว้ตรงกลางก่อนอย่าเพิ่งเล่นเคลียร์แล้วเอาศพไว้
เคลียร์แล้วนะ
พี่มีเพื่อนจะอุ้มนะต้องเชื่อเพื่อนนะแล้วเราอุ้มสวนได้นะพี่
อุ้มส่วนเลยไม่เป็นไรให้เขาอุ้มไปแล้วเราก็เอา
เราอุ้มสองคนนะ
เราอุ้มไปเลยป้าเอาฟังนะมึงบอกเพื่อนอุ้มตัวปืนไม่ต้องอุ้มนะ ไหน
ตัวนี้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 
ได้ตัวนี้หรออันนี้ตัวนี้หรอ
ตัวลั่นตัวลั่นตัวลั่น
ตัวนี้ไอ้จุกปะใช่จุกปะอ๋อนี่ไงครับอยากเจอหรอนี่ไงได้เจอกันแล้วอยากเจอใช่ไหม
กูได้ไหวหมอกเอ็ก
เออกูจะเอามึงเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ตัวลั่นตัวลั่นฮัลโหลฮัลโหลเพื่อนมีใครไปเอาศพข้างหลังไหมอ่ะแถวๆนำบอสซีศพอ่ะ
หนามบอลหนอ
เจไอออฟมาออฟมาออฟวิ่งมาดิ ทันพี่ทันพี่ทันพี่ทัน
ไอ้อย่ามึงเรียกเพื่อนมาแล้วก็อุ้มถือคนละศพ
ออกมาหมดแล้วพี่ออก
เข้าวอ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 
เอารถมาเผาในแลนได้เลยนะมาเผาแลนนะไม่ต้อง
อ่ะไอ้มึงโฟกัสนะตอนนี้อุ้มมาเอาศพที่ตรงกลางถือคามือกันไว้ แล้ว
มาผมพูดมาศพเลยดิ เอาศพเลยดิเอาศพเลยดิ
ตรงไหนตรงไหนตรงไหน
ตรงกลางเนี่ยตรงกลางถนนเนี่ยศพเหลือเป็นสิบเลยเนี่ยศพ
ไม่เพื่อนมาพารถอยู่มันอุ้มศพไม่ได้
ไปพารถใน
มาพารถอยู่เพื่อนพารถใน
เขาวอดิบอกเพื่อนเขาวอดิบอกเพื่อนเขาวอดิ
โหลตอนไหนตอน
มันพาไม่ได้ว่ะเป็นที่อะไรวะบัส
มันเผาได้พี่ดูดีเผาโคราชเปล่า
ต้องห่อตรงไหนพี่
เติร์ดที่ไหนเติร์ด
พาไม่ได้
อะไรเลยเพื่อน
พากดพาเสร็จแล้วถ้ามันไม่ขึ้นมาเบิกมันอยู่ตรงอันนี้กระลาดอยู่ตรงกระลาดถ้าพาไม่ได้มันกดตรงกระลาดเลย
ครับตั้งแต่
เสร็จยัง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  อย่าเพิ่งห่อนะอย่าเพิ่งห่อกันนะ จากการเรื่องรถ แล้วจริงๆอ่ะตอนนี้อยากให้ตัวปืนอ่ะอย่าเพิ่งอุ้มศพเอาตัวปืนไว้ก่อนเอาคนที่ไม่ใช่ปืนอ่ะคนที่ไม่ได้ปืนอ่ะเอาอันนี้ก่อน
งั้นไม่หยิบศพนะ
เดี๋ยวขอดูก่อนว่ามันจะเหลือเท่าไหร่แล้วก็เอาตัวเอา
ลงไหมตัวปืน
แล้วก็เอาตัวปืนอ่ะไปไล่ช่วยเคสเพื่อน
โอเคงั้นผมห่อแค่ห่อเปนะลุงแม็กเอาโอเคป่ะ
ไม่ต้องต่อเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวขอก่อนดูก่อนว่ามันเหลือไหมถ้ามันเหลือจริงๆมันปืนมันเยอะไป15คนอ่ะ จะเอาแค่บางส่วนพอ
โอเคผมเอาศพไปทิ้งให้เพื่อนแล้วพี่พร้อมละ
ไอ้หมึกกับบอสไม่ต้องอุ้มนะเดี๋ยวไปช่วยเคสเพื่อนกันไอ้ฟิล์มด้วยนะ หมดยัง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 
อะไรเลยไม่ถ้าไม่พลาดอ่ะไม่สกอร์ไข่ด้วย
ไม่เร่งกูไม่เร่งอยู่แล้วกูจะเร่งทำไมล่ะกูก็ทำเวลาพอ เพราะว่า
ไล่เรื่องอย่างเงี้ยไม่ต้องไปไฟเลยนะ
ไม่
ปล่อยเคสเกมไปเลย
มึงฟังนะกูที่ช้าอยู่มันก็ยื้อเวลาได้เพราะสุดท้ายตำรวจเขากำลังไปถมเคสห่อ ยังไม่ต้องรีบยังไม่ต้องรีบก็ได้แต่ถ้าไวๆก็ไวๆไว้
ฮัลโหลผมเจอมันนะมันถือปืนอยู่ข้างสนามม้า
อีกประมาณ1 นาทีห่อไม่ได้นะพี่
มันจะกำลังจะขึ้นไป
โอเคเข้าใจ
ห่อเลยเป้าจะห่อเลยเป้า
เดี๋ยว1 นาทีใช่ไหม
ประมาณนั้นครับประมาณนั้น
มันจะไม่ทันนะ
มันได้แค่2 นาที
เสร็จยังอ่ะเสร็จกันยังเสร็จกันยังเสร็จกันยัง
มาสนามม้าสนามม้าเพื่อนมันคันนึง
ปลานั้นห่อ เกมตัวห่อเลยห่อเลยห่อเลย
เขาอะมันอยู่บนเขามันเหินอยู่มันเหินอยู่เขาข้างสนามม้าเนี่ย
สนามม้าสนาม
ข้างในสนามม้าก็มีพวกมัน
ในสนามม้า
ยื้อหน่อยนะเพื่อนยื้อนานหน่อยนะ ต้องเงียบนะ
เล่นสนามม้าคนมือว่างเข้าไปสนามม้าคนมือว่างเข้าไป
มาเติม
มันขี่มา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 วาง EMP มันขี่มาวาง EMP มันขี่มาวาง EMP
ปล่อยมันปล่อยมันปล่อยมันไม่ต้องโฟกัส ออกแล้วเมื่อกี้ไอ้เบาเล่อะเมื่อกี้
ตัวสามตัวสามตัวสามตัว
กูยิงให้แล้วกูยิงให้แล้ว
กูเล่นให้กูเล่นให้กูเล่นให้มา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 
ไอ้กูเห็นเบาเล่ยังอุ้มศพอยู่2 ศพเปล่าวะมึงอย่าอุ้ม2 ศพนะ
แล้วมีอีกตัวนึงผมเอาตังค์
เฮียน้อง
ฮออยู่อาเทน่านะฮออยู่อาเทน่านะ